ละครึ่งกับปู่เลย
โอ้สาธุสาธุเห็น
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ก็งวดนี้ก็สิได้คือเก่าว่าซั่นละว่า
<laughs>
<laughs> มาขอค่ะมาขอพรว่าซั่นละว่ามาขอพรมามีโอกาสนะคะเพิ่งจะยิ้มเพิ่งจะไปหามานะคะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เคยโชคดีนะคะทายตัวใดก็ค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดก่อน
สามสามเจ็ดสอง
เออสามเจ็ดสองนะคะงวดมันออกสามเจ็ดสองเนาะค่ะถูกสิบสองล้าน
สามเจ็ดสอง อ่าแต่สะอ่อนนะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ เออเพิ่นก็ได้ลั่นวาจาเพิ่นเว้ากับปู่เนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลเพิ่นก็เว้านั่นล่ะค่ะเออปู่ให้ได้เด้อคันได้ลูกก็สิได้ร่วมทำบุญนำแบ่งกันคนละครึ่งว่าซั่นเพิ่นก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเพิ่นก็ได้โอนมาร่วมบุญนำแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ถือว่าบุญหลายสายยาวเนาะค่ะมื้อนี้มาด้วยตัวจริงเนาะ
ครับ
<laughs> ตัวสดๆเลย
อ่า
ค่ะมื้อนี้ก็มาถวายพวงมาลัยนะคะพร้อมปัจจุปัจจัยคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะถือว่าบุญหลายสายยาวเนาะค่ะก็รอติดตามฟังเบิ่งปู่สิว่าจังไดนะคะอ่าอันนี้ก็รายชื่อที่ผ่านมาจากเสี่ยเอกพารวยนะคะนางสาวชนิตาสิริทุนหรือว่าตุ๊กตานะคะเพิ่นแก้บนเนาะค่ะถวายอาหารนะคะพร้อมกับเครื่องดื่มทำตามสัญญาว่าซั่นว่าเพิ่นก็ให้ทิปเนาะค่ะมีทิปมานำแล้วก็ให้แม่ครูนำค่ะมีเอกมีวานนาคน้อยขาเฮียนเนาะค่ะคนละสองร้อยบาทเดี๋ยวแม่ครูแลกเงินกันเนาะค่ะมีขาเหียนมีนาคน้อยเนาะเอาให้น้องยูกิคนละสอง <laughs> แล้วก็เอกกับบันคนละสองค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่ครูซองอันนี้อันไหนโอ้มันเกินบ่
เกิน
<laughs> มีเกินพร้อม <laughs> แถมพร้อมอยู่นากน้อยค่ะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวแม่ครูก็สิเอารายชื่อขึ้นให้ปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้มีอันนี้เนาะอันนี้นางวรรณรัตน์นะคะปู่แม่น้ำร่วมบุญกับองค์ปู่นะคะและก็ให้แม่ครูนำนาคน้อยหนึ่งร้อยแล้วก็น้องยูกิหนึ่งร้อยค่ะยูกิกับขาเหียนคนเดียวกันนะคะ <laughs> คนละร้อย
ครับ
ฝากมาทางช่องแตงโมนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ผ่านมาทางช่องเสี่ยเอกพาว่าแมนอันยิ้มพารวย
ลงเสือ
<laughs> ค่ะของยิ้มนะคะนางนิพาศรีโดวันนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะให้แม่ครู่นำนะคะสองร้อยแล้วก็ยิ้มสองร้อยพร้อมกับถวายองค์ปู่นะคะสาธุค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับขอบพระคุณครับ
รายชื่อใส่กันกันโอ้แม่นบ่อืมอันนี้ก็เดี๋ยวก็ให้สิเอาขึ้นให้ปู่เด้อค่ะเด้อค่ะหลายผู้หลายคนร่วมบุญมากค่ะแม่ครูขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะไปนำกันค่ะสำหรับมื้อวันที่สิบสี่นะคะสิบสี่สิงหาสองห้าหกหกก็สิมาร่ำถวายนะคะเพิ่นมีโศกมีลาภมีโศกมีหมานางรำเก่าพระนางคือเก่าค่ะผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำก็ได้เนาะค่ะมารำถวายหรือว่าเฮ็ดโรงทานก็ได้นะคะสิบเก้า
ครับ
ครับ
<laughs> น่าเห็นบ่
ปู่ให้ค่าน้ำมันยิ้มกับแตงโมไปครับ
โอ้เห็นบ่
ให้สิบเก้าค่ะ
ได้แล้วออกแล้วเออ
อันใด
สตาร์
ลุงทัน
เออ
เออ <laughs>
อ่าบางนึงหั่นละอาหารพวกกระเทือนโอ้
ปู่ว่าเดี๋ยวจะให้ค่าแตงโม
ปู่ ปู่บอกว่าให้ให้แตงโมนะคะได้ยินเนาะ
ค่ะ
เห็นแล้วเห็นส่ง
คุณทิพวรรณไปไปฮับคุณทิพวรรณเนาะค่ะปู่ว่าไปแตงโมพอแจกค่าน้ำมันสิบเก้าบาทออกแล้วค่ะ
ครับ
<laughs> เต็มเต็ม
สิบเก้าบาทพอดีออกออกค่าโค้งเลยมันว่า
แม่นค่ะ
ครับผม
นี่แหละโอ้แม่นแม่นแม่นจ่อๆเนาะนี่แหละก็แล้วแต่ไผเอาทันเนาะค่ะแล้วแต่สู้เพราะว่าแม่ครูก็เพิ่งจะสิได้อัดคลิปเนาะค่ะเพราะว่าไปรับคุณแม่เพิ่นมาเนาะค่ะเพิ่นก็คุยกับปู่เรียบร้อยนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะก็เลยบ่สามารถจะออกคลิปได้
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ค่ะก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็นั่งฟังนำกันนำละ
ครับ
ค่ะผู้เพิ่นก็ให้คือเก่าเนาะค่ะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานนำกันร่วมบุญไปนำกันกับแม่ครูนะคะค่ะสำหรับวันที่ห้า สิบห้าบอกบุญไว้นะคะแห่ต้นผ้าป่านะคะที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะเด้อร่วมสร้างแดนนรกนะคะใกล้จะเสร็จคุ้มที่เก่ากำลังจะเฮ็ดนะคะคุ้มที่เก้าได้แปดได้แปดคุ้มแล้วคุ้มที่เก่าอีกนะคะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะคะค่ะสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเอาบัดนี้ก็สิฟังเสียงปู่นะคะเนาะ
ครับผม
อืม
โอ้แม่
อืมฟังเด้อ
รู้สึกคิดแม่อยู่แม่เข้าเราอยู่
เออว่าหั่น
ตอนตอนที่
จวดจัดบ่แม่
ตอนที่ปู่บอกว่า
ผมก็ลงกบลงเศร้าบาทหนึ่ง
แม่
บ่
แม่
ได้ออกสิบเก้ากินกิน
อืม
แม่ตอนที่ปู่บอกว่าให้
ลาวสตาร์น่ะ
จะเห็นบทเบิ่ง
แตงโมสิบเก้า
นั่นล่ะคันคันเฮ็ดคันเฮ็ดงานให้เราเราสิให้
บัดนี้แม่หนูถ่ายรูปนำเพิ่นอยู่
เพราะว่าแม่ซื้อไว้แตะพุ่นอยู่เออนะไป
บ่ แม่ถ่ายรูปเพิ่น
ปู่จะให้ให้
เฮ็ดงานเห็นบ่เราบอกว่าอัน
อยู่พ่อว่าซั่น
ดีแล้วนะ
อันอันอันแตงโมไปบอกเยี่ยมนำเด้อว่า
เด็กรถตู้ข่อย
แม่นหนู
ซั่น
สาม
ส่งให้หนูได้ส่งให้เอก
อ้าโธ่
หนูถ่ายรูปส่งให้เอก
นี่เราบอกจ่อๆเลย
เอกเฝ้าลงลาวสตาร์เนาะ
ไปทำงานให้พ่อเราให้
ใช่ไหมเขารอ
เก้าหนึ่งกับสามศูนย์สาม
ว่าเราให้
ข่อยยังอันนี้ยังได้บาทละร้อยหนึ่ง
เออ
ตายตายแต่ว่าได้อยู่ดอกได้อยู่สิ
เอออ่ะอ่ะแกงขันมานึกมงปู่ตาและปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือใครคือไหว้ทุกพระองค์เออวันนี้ไม่ใช่วันถึงวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่เป็นวันอยากถูกหวยจังเลยอีพ่ออืมวันนี้เป็นวันที่สิบข้อรอใช่ไหมบักเชื่อ
我也真的心要
ครับปู่
อืมสิบข้อรอบ่มือยังมาแก่งเลยสิบข้อรอลืม
สิบขอร้อยติปู่
ข้อรอคือยังว่าลืม
ครับปู่
มันคือเปิดกันนายคือลืมข้อรออือลืมอืม
ขอ
คอรอข้อกับพ่อมือ เออ วันนี้วันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกหกลูกร้านได้มาร่วมบุญหลายปู่หลายคนหลายคือเสียงเรียงน้ำ พร้อมกับนางทิพวรรณฮะนะอืมวันนี้ เปิดโฉมเลยพอเออลูกสาวพอมาผู้จบผู้ห้ามกว่ายังมาเริ่ม
ครับปู่
ค่ะ
ว่ามันธรรมดาหรืออืมได้มากกับพอเดี๋ยวนะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
อาบุญร้ายใช้กวางบุญร้ายใช้เงาอีนางทิพวรรณได้มากราบพ่อมาจากต่างประเทศขี้เครื่องผมได้เริ่ม
ครับปู่
เออขี้นกหอมากผมนะ
<laughs>
ก็ยังว่ามาคักมันเนี่ยคือก็ยังว่า
ขี่นกหอติปู่
อืมคือมาจะทั้งป่าผมนะร่มมากนะ
ครับ
เอออีหยังมาเก่งค่ะเก่งเลยแล้วเรื่องบรรทุกคนได้จังว่าหลายคน
ครับ
พอไปนั่งนั่งกูได้พอไปนั่งกูได้ไปคลองบงอยู่นะ
ค่ะ
ป้าที่เขาเขาบรรจุคนได้ตั้งเก้าร้อยเจ็ดสิบคนนะ
บรรจุคนได้เก้าร้อยเจ็ดสิบ
เออบรรจุคนได้เก้าร้อยเจ็ดสิบขามาหรือขามาหรือประมาณขากลับหรือขามานะ
ครับปู่
เออพ่อก็ เอออีนั่นคือพระวันอธิษฐานอีพ่อขอให้เดินทางปลอดภัยว่าท่านว่า เอออีพ่อก็ขึ้นเครื่องนั่นคือแล้ว
<laughs>
เออใครดูเขาบ่ถึงพอยืม
ครับ
เขาบ่ยืมแหวนพอยังมือครบ <laughs> มือครบเขียบเดียวแล้วยืม นั่งนั่งคือเก่ากับยังมาอืม เออพ่อก็ไปนับเบิ่งป้าคือเขา คือเครื่องเครื่องยืม
ครับปู่
บรรจุคนในจังหวัดเก่าเราเก็บคือคุณได้ยืม ไม่ใช่ธรรมดาเนาะเก้าร้อยเจ็ดสิบเต็มร่ำเลยเต็มร่ำเลย
ครับ เตรียมลำเล่นบ่ปู่
อืมเก้าร้อยเจ็ดสิบมา เต็มร่ำนะว่ะอืม โอ้อยากมากราบพ่อว่ะ เอออยากมาถึงหอปูอยากอีพ่อเอ้ยอยากมาใจกระขาดอยากมาตั้งนานว่าสั่น เออเคยบุญมาตลอดอืมเออนั่งหลักทำบุญมาตลอดเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เออได้คุบนำโบได้กอชราสร้างบุญสร้างกุศลได้โชคใหญ่อืมถือว่าเป็นผู้มือบุญ ผู้หนึ่งแล้วลูกเด้อ ได้แบ่งกับพอคนละครึ่งอือได้เยี่ยมแต่ว่าครึ่งพอบ่ออกนะลูก <laughs>
ครับปู่ ครับ <laughs>
พ่อผัดเอาเต็มเต็มนะเยี่ยม
ครับ
เนี่ยนะลูกหลานเออบ่บอกว่าได้หรือพออธิษฐานแน่คิดกระจับผู้ขาให้จับฉันง่าว่าฉันเยี่ยม
ครับ
เออนี่แหละ ความบริสุทธิ์อืมความจิตใจคนอยากคืออยากสั่งเนาะ ได้บุญเต็มเต็มหรืออืมบ่ได้ขึ้นหนาขึ้นหลังได้ตัดขึ้นใจด่วนจีเลยอืมปิวว่อนมาหาพอเรื่อย
ครับปู่
เออปัดรู้ปัดใจพ่อค่ะได้ผ้าฉางเรื่องว่าแบบสำเร็จคือคืนร้ายคืนร้ายยังอืมเพราะมีคนแบบนี้ร้ายกูร้ายคนลูกร้ายพอมือจะคนใจบุญเรื่อง
ครับปู่
เออมือหน่อยคือต่างหน่อยแล้วลูกเด้อบ่ไม่บ่บ่มือเปิดร้านบ่เปิดคือน้ำเพิ่งทำได้ลูก
ค่ะ
มือหน่อยมือร้ายคือแต่งเหมือนลูกเด้อเกิดจากจิตเกิดจากใจคนจะทำบุญไม่ได้บีบบังคับใคร เรียกกับพ่อกับพ่อได้เรือได้ผู้ใดนะลูกนะเออให้เกิดจากจิตเกิดจากใจของเรามันจะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อภพภูมิภายหน้าและปัจจุบันชาติที่เรายังยืนอยู่ตรงนี้ที่เรายังมีลมหายใจ ได้ขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยได้อพอช่วยตัวลมหายใจผู้บางคนก็งากงาก เออใกล้จะมืดแล้วกับมือเริ่ม
ครับปู่
เออยังดวงดียังมือบงบารมีชื่อปู่ชีพะขาวพร้อมกับองค์ปู่ตา ได้ช่วยให้ลูกร้านมือลมหายใจได้ต่อสู้กับชีวิต ให้ลูกร้านได้สร้างบุญอีกต่อไปนะลูกนะ เออถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะลูกเนาะเออไม่เป็นไรมาวันนี้พ่อก็ให้ติ๊บให้ตับอึงนางนึกทึบภาวันไปแล้ว เออหูจักว่าเยี่ยมพ่อให้ค่าเครื่องเท่าไหร่นั่นน่ะอืมนางทึบภาวันมือนี่ไร
บ่รู้ครับ
เยี่ยมบ่หูจักอยู่ที่รถเยี่ยมมาเยี่ยมบ่รู้เรื่องอีหยังบ่เยี่ยม บ่รู้เรื่องมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
บ่รู้พ่อสิบอกคันว่าคันรู้พ่อบ่บอกเยี่ยม
สาธุสาธุครับปู่
เยี่ยมบ่รู้มันบ่เนี่ย
ครับ
บ่รู้เรื่องหยังมันบ่เรื่อง
ครับ
พ่อให้ค่าเครื่องนางทิพวรรณไปเลยวันนี้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดบาทอืม
เก้าสิบเจ็ดบาท
เออให้เก้าสิบเจ็ดให้เก้าสิบเจ็ดบาทนะลูกนะค่าเครื่องบินอืม ค่าเครื่องบินได้อืมตอนกลับเลยตอนกลับเลย
ครับปู่ ครับตอน ครับปู่
ตอนนางทิพวรรณจะบินกลับเนาะ กลับประเทศพ่อให้เก้าสิบเจ็ดบาทจำไว้ให้ดีแล้วเด้อ
ค่ะ
ให้เก้าสิบเจ็ดบาทแต่ว่าขามาเก้าร้อยเจ็ดสิบคน ขามาดิ
ขามาเก้าร้อยเจ็ดสิบ
เออแต่ว่าขากลับเก้าร้อยสิบเจ็ดกันยังว่าบ่คือเก่าเด้อ
ครับปู่สาธุสาธุครับ
แต่ว่ามันคือคือเก่าเด้อคือยังมันบ่แน่นอนดอกเด้อ
ครับปู่
เออคันถือโรคแม่มันก็ไปยังไปทางอื่นเด้อเอองั้นก็ตาม
ครับ
เอออย่าไปเชื่อมันถือมันเกินไปบางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้นิดหน่อยในเรื่องบ่รู้หลายหรอก
ครับปู่
เออ เออมันเหมือนใช้อย่างเงี้ยจะชั่ว เออบ่มันรู้เหมือนเรื่อง
ครับ
รู้ได้รู้แต่บ่รู้หลาย
ครับปู่
มันเปิดแค่อย่างเงี้ยนะเรื่อง
ครับ
เรื่องก็ได้รับบ้านอยู่ว่าแม่นบอกอืม
ครับปู่
อยากได้อีกบ่มึงเด้อ
แล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้ครับ
ใครอยากได้อีกไปชงอีนั่นคือพระบ้านพอจะคือหายอีกเด้อ
ครับก็สิคอยบริการแม่เราจนเรากลับบ้านพุ่นล่ะแม่ปู่
อืม เออ เออแม่นบ่ได้เรื่อง โอ้ยขนาดตั้งใจเป้าเลย อย่ามันอย่ามันหยาบขึ้นโขกกับของแล้วเนาะ ผมก็จะบริการอีแม่ไปกับประชันว่า
ครับปู่
เออว่าแต่อีพ่อประชันโคกราบให้ค่าน้ำมูกน้ำมันยืมหน่อยเออตอนไปพ่อก็ให้แล้วแต่ตอนจะกลับมาพ่อจะไปกลับไปส่งเพิ่มดูว่าทางพ่อหายเรื่อยๆว่าทางตอนที่ไปเร็วๆบ่เรื่อง
แล้วแต่ปู่ครับ
อืมเอาใจไปเดี๋ยวใจยืมรับขันก่อนเรื่องยืมเด้อ
ครับปู่
อ้าวเอฟคือผ่านมาทางช่องเดิมเออเอาหลายคู่หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำร่วมบุญมานอท้อปียพรนางสุนิชาแล้วก็ฟ้าใสชีวิตอืม บุญน้ำอืมบุญน้ำแล้วก็นางจุธาพรเออหลายคู่หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำนะลูกเนาะอ้าวขอให้ลูกรักมือโขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อ่า อ่ารับครั้งนี้กันนี้ของนางนิพาศรีโดวันอืมรวมถวายองค์ปู่หนึ่งพันบาทพร้อมกับเออให้เมื่อคู่น้ำให้ยืมน้ำว่าแข่งว่าอ้าว
ครับปู่
ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญนะลูกนะอืม อืมมึงจะได้รับคนดีได้ยืมพอพ่อยาคนยืม
ครับ
เออรอเรื่องนั้นบ่แล้วเรื่อง
ครับปู่
นั่งเบาดีจังหากบ่ยาคนมายืม
ครับปู่
น่ารักบ่ยืมพ่อน่ะ
น่ารักครับ
เออมามวนไปหนาคือหยัง นางอ่อนอนงเคมือค่ะชมข้างบุญขอคารวะองค์ปู่เนาะลูกเนาะเออเดินทางหอดบ่เอื้องสมมังอ่อนบ่ตกเครื่องดอกเนาะ เออหอดปลอดภัยเรียกว่าทางเรื่อง
ครับปู่
เอออื้อนั่งชมมังอ่อนพ่อกับชมค่าเครื่องบินไปมือว่าน คิดเกิดบาทนั่นเด้ออืม
สิบเจ็ดบาทบ่ปู่
อืมก็ได้คือว่ามันบอกอืม อันนี้นางวรรณรัตน์ภูเมื่อน้ำร่วมบุญกับองค์ปู่เออให้เมื่อคู่น้ำว่าแทนให้น้อง ลูกกืองามพบกับอื้อนางนางน้อยว่าค่ะอ่าให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม อันนี้ ผ่านมาทางช่องแตงโมผารวยนางสำรานนางปีกันงมนางอ่างคณะนางจินตนาพร้อมกับนางดวงตาเนื้อ ว่าจะจับจานที่นางแตงโมมามาดับเขียนดูกันอย่างว่าเขียนอ่ะ เออเอาให้ลูกให้ร้านทุกผู้ทุกคนมือถูกมือดาบมือถูกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม